ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่สองงานกับอีกเก้าสิบแปดตารางวานะครับหย่อนอยู่สองตารางวาเองนะครับ เต็มเนื้อที่สามร้อยตารางวานะครับของเราขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับด้านหน้านะครับเรายังเปิดเป็นร้านขายของได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปนะครับประมาณสองกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลขสามศูนย์ศูนย์สี่นะครับก็คือถนนตรงช่วงหน้าวัดนราภิรมย์นะครับ ครับช่วงระหว่างถนนนะครับถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีมินิมาร์ทมีเซเว่นนะครับอยู่ตรงช่วงวัดนราภิรมย์เองนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับของเรานะเนี่ยครับดูด้านฝั่งโน้นนะครับเนี่ยที่เราเห็นนะครับด้านแถบโน้นจะเป็นโรงงานทั้งหมดเลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะ ซื้อเอาไว้เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับเรายังสามารถที่จะวิ่งไปทำงานได้นะครับเพราะด้านแถบโน้นนะครับที่เราเห็นนะครับเป็นโรงงานทั้งหมดเลยนะครับถือว่าเราอยู่ในพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่ความเจริญเลยนะครับ ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ยี่สิบสองกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงรังสิตนะครับก็อยู่ที่ ห้าสิบสองกิโลนะครับเนี่ยเส้นนี้นะครับรถค่อนข้างที่จะวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับด้านแถบโน้นนะครับเราจะมองเห็นโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าเราอยู่ใกล้ แหล่งความเจริญมากนะครับ ถนนหนทางนะครับถนนก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับครับที่ดินของเรานะครับอยู่ที่ตำบลนราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลยนะครับขายอยู่ที่สามล้านห้านะครับ นี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มแต่ตรงนี้นะครับ นี่ครับแนวรั้วนี่นะครับนะเนี่ยครับ เราจะติดถนนสองด้านเลยนะครับถนนด้านนี้นะครับอันนี้เขาก็ยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนเขาเรียกว่าถนนทางหลวงเลยนะครับเขาเรียกว่าถนนสาธารณประโยชน์ทางหลวงของ อบตเลยนะครับ เนี่ยครับจากตรงนี้นะครับนะจากตรงตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่ครับแนวขอบเขตรั้วนะครับ เราไปนี่นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบเก้าเมตรนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของเรานะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเราอาจจะต่อเติมนะครับปรับพื้นที่เป็นร้านขายของขายอาหารตามสั่งเนี่ยถือถือว่าเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็จากนี้นะครับเรามาตามตรงนี้นะครับ เนี่ยเข้าไปนะเนี่ยครับเข้าไปเนี่ยถือว่าของเราเนี่ยเป็นชุมชนเลยนะครับ นี่ครับของเราถึงประมาณนี้นะครับเนี่ยนะประมาณประมาณเสาที่เราเห็นนี่นะเนี่ยนะครับประมาณเสานี้นะครับ แล้วก็จากที่นี่นะครับเนี่ยย้อนกลับไปนะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะครับ เนี่ยจากนี้นะครับเราเข้าไปข้างในนะครับข้างในนะก็เพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับถือว่าเราอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกรุงเทพเรานะครับ เนี่ยครับแล้วก็จากตรงนี้นะเนี่ยครับอ่ะผม กลับนี่หน่อยนะครับจากตรงนี้ครับเนี่ยเราเลาะมาตามนี่นะครับ เนี่ยเลาะมาตามแนวชายขอบนี่เลยนะครับเนี่ยเรามานี่นะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับหลังนี้นะครับหลังนี้เราไม่ได้ให้นะนี่ครับหลังนี้ทางเจ้าของเขาจะรื้อออกไปนะครับเราจะได้บ้านบ้านหนึ่งหลังนะครับส่วนตัวนี้คือเรารื้อออกนะครับเจ้าของเขาไม่ได้ให้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ที่เก็บของของลุงนะเนี่ยลุงไม่ได้ให้นะครับลุงลุงขายเพื่อที่จะเอาไม้ที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปปลูกบ้านอยู่นะครับที่ขายนี่ก็ไม่ใช่ว่าเนี่ยครับใช้หนี้นะครับ เนี่ยครับเราเรา เราตรงนะเนี่ยครับ เนี่ยครับตรงไปถึงตรงต้นมะละกอนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับเนี่ยต้นมะละกอนะครับย้อนกลับนะครับส่วนนั่นคือถนน เนี่ยนะครับนั่นคือถนนนะเนี่ยครับ จากถนนปุ๊บลงไปนี่นะครับ ถึงช่วงตะวันต้นมะละกอนะครับอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะครับพอสิบเก้าเมตรนะครับนะเนี่ย เราจะก็ขยักขยักไปหลังบ้านหลังนี้นะครับ เนี่ยครับจากแนวหลังนี่นะครับนะขับมือมาถึงตัวนี้นะครับนี่เนี่ยตรงนี้นี่คือเสาเขตเรานะครับนะ พอจากตัวนี้นะครับอ่าพอหมุนตัวย้อนกลับไปนะครับเนี่ย นะครับเราจะอ้อมหลังบ้านหลังนี้นะครับ นะครับ เราจะอ่าจากตัวนี้นะครับเราไปอีกประมาณยี่สิบเมตรนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยประมาณยี่สิบเมตรพอเขาเรียกว่าเราจะมากว้างอยู่ด้านด้านท้ายนะครับด้านหน้าเนี่ยคือจะมีของเจ้าหนึ่งนะครับเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยครับ เนี่ยนะครับอ่าผมย้อนกลับนะครับนะเนี่ยครับมานี่นะครับพอมานี่ปุ๊บ หมุนตัวมานี่นะครับ เนี่ยครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะครับที่ปลูก มะละกอไว้ปลูก มะเขือปลูก โหระพาเนี่ยครับนี่คือจะเป็นของเรานะครับ เนี่ยครับของเราก็มาตามชายขอบนี่เลยนะครับ เนี่ยครับเสาเขตเราจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ เนี่ยครับพอเสาเขตเราอยู่นี่นะเนี่ยครับจากนี้นะครับเนี่ยเราตรงไปนี่เลยนะครับ เนี่ยผมย้อนกลับนะครับ เนี่ยครับถ้าด้านแถบนี้นะครับนะเนี่ยครับเราจะตรงไปถึงถนนอีกด้านหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้านะครับ นะครับประมาณสามสิบเก้านะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของเรานะครับ นี่ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เนื้อที่ไม่มากนะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สามร้อยตารางวาด้วยนะครับ นะครับของเราก็จะได้ต้นมะม่วงนะครับจะมีต้นมะม่วงนะครับเนี่ยมะม่วงมะม่วงน้อยนานะครับ ครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยทางเจ้าของเขากันไว้อยู่ เพื่อที่จะเป็นทางน้ำทิ้งนะนี่ครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่คือท่อน้ำทิ้ง นี่ครับที่เราเห็นนี่คือท่อน้ำทิ้งนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเนี่ยเวลาคนอยู่เยอะๆนะครับที่น้ำทิ้งที่ระบายน้ำนะครับก็มีที่ไปนะครับมีที่ทิ้งน้ำนะครับนี่คือเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยส่วนด้านแถบนู้นนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านเรานะนี่ครับถือว่าไม่เปลี่ยวเลยนะครับ ปลูกบ้านอยู่ได้สบายๆนะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับนะ อ่าผมหมุนตัวปื๊บออกไปนี่เลยเนี่ยครับ นะครับส่วนด้านนู้นจะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ของเรานะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้คือจะเป็นช่วงด้านท้ายของเรานะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดจากนี้นะครับไปเจอกันช่วงด้านหน้าถนนนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าถนนนะครับเมื่อกี้ผมพาไปดูแนวขอบเขตที่อยู่อีกด้านหนึ่งนั่นนะครับของเรานะครับจากนั้นเรามาตามนี่นะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับเราก็ ติดถนนสาธารณประโยชน์อีกด้านนึงนะครับอันนี้เขายกให้เป็นของอบตไปแล้วนะครับนะเท่ากับว่าของเราเนี่ยคือเราติดถนนสองด้านเลยนะครับเนี่ยครับด้านหน้านะครับด้านด้านที่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะ เนี่ยครับ ทางเจ้าของก็ทำเป็นระเบียงเอาไว้นั่งนะครับ เนี่ยครับของเรานะครับด้านที่หันหน้าออกไปทาง ถนนเส้นโน้นนะครับนะนะครับ จะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นะครับส่วนถนน ตรงนี้นะครับที่หันหน้าออกไปทางนี้นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออก เฉียงใต้หน่อยๆนะครับนะนี่ครับ นี่ครับหรือว่าท่านใดที่จะปลูกบ้านอีก หลังหนึ่งปลูกได้นะครับ นี่นะนี่ครับหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของเราอีกนะครับเห็นไหมเราปลูกบ้านได้สองหลังเลยนะครับด้านหน้าก็หลังหนึ่งด้านนี้ก็หลังหนึ่งนะครับถมดินเพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับ นี่ของเรานะครับจากตรงนู้นนะผมย้อนกลับนะครับนะปึ๊บมาถึงตรงนี้นะครับแนวรั้วนี้นะนี่ครับจะอยู่ที่ประมาณสิบเก้าเมตรนะครับพอสิบเก้าเมตรนะครับของเราจะตรงไปถึงหลักหมุดอีกด้านหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ สามสิบเก้านะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะนะครับตอนนี้ก็คือของเราทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมแยกเป็นส่วนๆที่เป็นขยักเอาไว้ให้ เอฟ ซี ผมได้เข้าใจนะครับว่าเนี่ยนะครับพออ่ะผมหมุนตัวนะครับพอมานี่นะครับสิบเก้าพอสิบเก้าปุ๊บแล้วก็ขยักหลังบ้านนะครับไปหลังบ้านเห็นไหมหลังบ้านนะครับ นะครับพอแล้วก็ส่วนนี้นะครับอันเนี้ยส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ทางเจ้าของเขาปลูก มะละกอนะครับยกทำเป็นร่องสวนไว้นะครับประมาณ อ่า สองร่องครึ่งนะครับ เนี่ยครับตรงด้านแถบนี้นะครับเราปลูกบ้านอยู่ได้อีกหลังหนึ่งนะเนี่ยครับ ด้านหน้าก็อีกหลังด้านตรงนี้ก็ปลูกอีกหลังหนึ่งได้เลยนะครับ เนี่ยพอเข้าไปนะครับเข้าไปก็จะมีบ้านคนเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้ อ่านี่ครับ ครับจากตรงนี้นะครับย้อนกลับขึ้นไปหาถนนเลยนะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าเมตรนะครับ นะพอจากตัวนี้นะครับไปอีกยี่สิบแล้วก็ขยักหลังบ้านนะครับเนี่ยหลังบ้านเราไปโน่นนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็ส่วนนี้มานี่เลยนะครับ เนี่ยของเราด้านแถบนี้จะตรงๆนะครับ ครับโอเคผมนี้ผมพาดูแนวขอบเขตนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในตัวบ้านนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าบ้านของเรานะครับส่วนนี้จะเป็นหน้าบ้านของเรานะครับแล้วก็ส่วนหลังนี้นะครับเนี่ยหลังนี้นะเนี่ยครับทางลุงไม่ได้ให้ ครับไม่ได้ให้แล้วก็ส่วนที่เป็นอ่าเหมือนกับโรงเรือนนะครับที่เก็บของตัวนั้นก็ไม่ได้ให้นะเนี่ยครับ ทางลุงเนี่ยจะให้เฉพาะหลังนี้หลังเดียวนะครับ ส่วนอ่าหลังนี้นะครับ ลุงบอกแล้วนะครับว่าลุงจะต้องเอาไปปลูกไปปลูกบ้านอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนนี้ทางลุงจะรื้อออกไปให้นะครับ เนี่ยถ้าก็ว่าถ้าเราวางมัดจำไว้นะครับส่วนนี้นะครับเราจะรื้อออกให้เตียนเลยนะครับเนี่ยเราจะเหลือแค่ตัวนี้นะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับตัวบ้านหลังใหญ่นะครับ นี่นะครับของเรานะครับ ด้านหน้าของเราเห็นไหมครับ เรายังเปิดเป็นร้านขายของได้เลยเนี่ยนะครับเห็นไหมด้านหน้านะครับเพราะว่าเส้นนี้คนเยอะนะครับ เนี่ยด้านหน้านี้เรายังมีพื้นที่เหลือนะครับหรือมีพื้นที่เหลือเอาไว้ใช้นะครับเนี่ยจะทำเป็นที่จอดรถเพิ่มหรือว่าทำเป็นร้านขายอาหารตามสั่งมุมนี้ได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าโรงงานเยอะนะครับโรงเนี่ยเนี่ยมองไปเนี่ยโรงงานนะ เนี่ยผมให้ดูด้าน ข้างก่อนนะครับ เนี่ยครับสภาพบ้านนะครับถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับเพราะว่าคือ สภาพ ปูนสภาพอะไรเนี่ยคือว่าไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับ เนี่ยพอเข้ามานะเนี่ยครับ พอเข้ามาในปุ๊บเนี่ยครับส่วนนี้ก็จะเป็น ทางเข้า มาตรงนี้นะครับมุมนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆนะครับ ครับของเรานะครับจะมีอยู่สองห้องนอนนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับส่วนนี้นะครับลูกชายคุณลุงนอนอยู่นะเนี่ยครับพอดีเขาทำงานนะครับเนี่ยของเราก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับห้องนี้ก็จะ เก็บของไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเราก็เลยไม่อยากจะขอ รบกวนนะครับ เนี่ยพอเข้ามานะครับผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นมุมพื้นที่เอาไว้นั่งดูทีวีสำหรับครอบครัวนะครับ นะครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเราก็จะเป็นพื้นที่อ่าเอาเอาไว้ใช้สอยนะครับเผื่อวันข้างหน้าเราจะจัดมุมโต๊ะวางกับโต๊ะกับกับข้าวในมุมนี้ได้นะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับลูกชายคุณลุงก็อ่าอยู่อยู่นะครับเนี่ยเสื้อผ้ายังอยู่เนี่ยนะครับนะ แต่พอดีเขาทำงานกะกลางคืนนะครับ ส่วนนี้คือด้านหลังนะครับออกมานี่เลยนะครับ พอมาด้านหลังนะครับเปิดประตูมาดูโล่งมากเลย เป็นสบายๆดีนะครับ นี่นะครับ ก็จะเชื่อมต่อไปกับ ด้านหน้าเมื่อกี้เนี่ยนะครับเห็นไหมนี่ครับ นี่ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ถ้าก็ว่าของเรามีอยู่สองห้องนอนนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะนี่ครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ นี่นะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น ประตูหน้าต่างนะครับหน้าต่างก็จะติดเหล็กดัดไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ จะมีเหล็กดัดไว้ให้หมดแล้วนะนี่ครับเราอาจจะมาเพิ่มเติมรายละเอียดติดมุ้งลวดเข้าไปเพิ่มหน่อยก็ได้นะครับอยู่ได้แล้วนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่ สองงานกับอีกเก้าสิบแปดตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับ เจ้าของขายเหมาอยู่ที่สามล้านห้านะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับอยากจะเห็นหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ